สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการใหม่ของเราครับ ชื่อว่า Chef's Table Eat and Educate นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นรายการใหม่ล่าสุดของทาง Starfish Lab นะครับที่ตั้งใจนำเสนอนะครับประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่ๆนะครับผ่านเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของเราในยุคสมัยนี้นะครับยุคดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตการทำงาน ชีวิตส่วนตัวการเลี้ยงดูคนในครอบครัวนะครับหรือว่าลูกๆของเรารวมไปถึงนะครับสร้างความสัมพันธ์อันดีภายในครอบครัวกันด้วยนะครับผ่านประสบการณ์ที่สุดพิเศษกับแขกรับเชิญพิเศษที่เรียกกันว่า Exclusive จริงๆนะครับซึ่งจะเป็นการพูดคุยแบบสบายๆครับคุณผู้ชมครับเหมือนตอนนี้เลยเรานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารนะครับที่ห้องอาหารของ Starfish Lab นะครับก็เหมือนแบบอารมณ์แบบเพื่อนมาที่บ้าน ชวนทานอาหารแบบชั้นเลิศของเชฟชื่อดัง แล้วก็พูดคุยเรื่องราวที่น่าสนใจของแขกรับเชิญสุดพิเศษ โดยที่มีผมนะครับดีเจตั้มดนูนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการหลักและก็รวมไปถึงนะครับได้รับเกียรติจากผู้ดำเนินรายการกิตติมศักดิ์ของเราครับทางดรแพรนั่นเองนะครับดรสวัสดีนะครับครับผม
ชื่อนันทพรจันเฉลี่ยเสรีบุตรนะคะ หรือว่าชื่อแพรค่ะ เป็น CEO ของ Starfish ค่ะ
ครับผมซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษจริงๆใช่ไหมครับดรครับ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แต่เดี๋ยวอุบไว้ก่อนค่ะ
นะมีอุบไว้ก่อนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่แขกรับเชิญพิเศษคนเดียววันนี้เรามีแขกรับเชิญอีก2ท่านซึ่งเป็นบุคลากรที่เรียกว่าเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติท่านแรกขออนุญาตแนะนำเลยผอ.นิ่มครับสวัสดีครับนี่ Lady First แล้วก็คุณครูเชิดศักดิ์ครับคุณครูเชิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ผมเชิญมาแบบระดับเซเลบเป็นคุณครูผอ.ระดับเซเลบเลยนะฮะวันนี้ผมเชิญมาบอกได้ยังครับวันนี้แขกรับเชิญเทปแรกของเราที่จะมาเปิด
สวัสดีครับ
Chef's Table ของเราคือใครครับดรครับ
ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะบอกไปทุกคนจะต้องรู้จักแน่นอนค่ะ
นี่นะฮะ
เป็นภรรยาสาวสวยนะคะของนักร้องนะคะ
ครับ
ตลกซุปตาของเมืองไทย
ว้าว
นะคะ ก็คือคุณแจงนั่นเองค่ะ
ฮะ แจงมาแล้วนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแจงเพิ่งลงจากรถมาเลยหัวฟูนิดนึง <laughs> นี่คุณแจงสบายดี
เพิ่งลงมาเลยค่ะ แล้วก็เดินสับมาเลยค่ะ สบายดีค่ะ
นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆสำหรับทาง Starfish เราในวันนี้แล้วก็ Chef's Table ด้วยรายการวันนี้เทปแรกเป็นคุณแจงเลย
ยินดีมาก เช่นกัน จริงเหรอคะ รอดไหมคะ
รอดสิครับไม่
ไม่เอาแจงมาเนี่ยรอดไหมคะ
อยากบอกก่อนว่าวันนี้หัวข้อของเรานะครับพ่อแม่ยุคใหม่ทำงานเก่งเลี้ยงลูกเป็นเลิศ
ค่ะ อ่า อืมเป็นเลิศ
นี่ เลิศเลยเดี๋ยวเลิศยังไงเลิศยังไงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แน่นอนวันนี้อันนี้อยากให้ทุกคนนี่จิบเครื่องดื่มพิเศษ
อ่า
ผมให้เขาเตรียมมาเป็นพิเศษชาลิ้นจี่ภาษาไทยคือชาลิ้นจี่ฮะ
หอมมากเลยครับผมว่านะ
โอเค
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้
ใช้ได้ไหมฮะที่บ้านกินกันแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะที่บ้านก็คือใช้เวลาเร่งรีบ
ชอบทานอะไรบ้าง
เราจะไม่ค่อยได้ทานอาหารอะไรที่แบบเป็นพิเศษขนาดนั้น
ฮะ
เราก็จะกระติกน้ำขึ้นรถ ข้าวห่อใส่กล่อง
เอาง่ายๆเลยหมูปิ้งข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หรือไม่ก็ไปกินหน้ากองเอา
ที่รู้มาก็คือคุณแจงนี่คือแบบแน่นอนเป็นเสาหลักของที่บ้านเสาหลักคือในการดูแลทุกคนที่บ้าน
เสาหลังเนี่ยค่ะ เสาหลักนั่นเป็นยกให้คุณแจ๊ดไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นหลังบ้านแล้วเราก็ช่วยดูแลเขาแต่พอเริ่มมีลูกเงี้ยเราก็ต้องดูแลลูกเราด้วยแล้วก็ทำงานด้วยคือเราอยากทำให้ทุกอย่างที่เราเคยทำมาตั้งแต่แรกเหมือนเดิม
หน่อยเล่าให้ฟังหน่อยพ่อแจ๊ดพ่อแจ๊ดพ่อแจ๊ด ครับ เท่าที่ฟังนี่คือดูแลหมดแล้วนะครับทุกอย่างเลยฮะทุกอย่างเลยแค่ขอแค่คุณแจ๊ดแค่ออกไปแสดงหน้าเวทีเรียบร้อยเลย
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ไปกับแจ๊ดเนี่ยก็ไม่ได้อีกเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยหน้างานเนี่ยเราก็ต้องเป็นคนประสานงานละประสานงานแล้วก็ดูแลหาข้าวหาน้ำทำให้ทุกอย่างค่ะ
แล้วที่บ้านของผอ.จริงๆเป็นผอ.โรงเรียนด้วยนะคะก็ต้องบริหารจัดการดูแลเรื่องการอาหารการกินกันแบบไหนคะ
เรื่องอาหารการกินต้องบอกก่อนว่าตัวเองอะเป็น single mom เนาะอย่างอาหารเช้าอะค่ะเราก็จะฝากท้องไว้กับริมทางเหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน
ใช่บางวันก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งบางวันก็จะเป็นขนมปังแซนด์วิชแล้วแต่ก็แวะตามทางค่ะมื้อกลางวันก็แล้วแต่เนาะเพราะว่าให้เขาไปหาทานเองส่วนมื้อเย็นเนี่ยเราจะกลับมาทานด้วยกันที่บ้าน
อืม
ทำสาวๆไปละ อันเนี้ยคนเนี้ยสถานะเหมือนผมคือยังไม่มีครอบครัวใช่ไหมขออนุญาตเสียมารยาทนิดนึง
ต้องยืมคำตอบของคุณแพรรี่มาตอบนะไม่มีครอบครัวไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครนะ
ว่า แต่ งั้นต้องถามคุณครูหน่อยว่าการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้างครับทุกวันนี้
สำหรับผมเนี่ยจริงๆแล้วผมเป็นคุณครูโรงเรียนประจำเนาะก็คือเวลาส่วนตัวค่อนข้างน้อยเพราะว่าเราส่วนใหญ่ก็ต้องอยู่ที่โรงเรียนนะครับอาหารเช้าเนี่ยเป็นแซนด์วิชอะไรง่ายๆที่สามารถที่จะหยิบแล้วก็
ครับ
รับประทานได้เลยขณะที่เราอยู่ห้องพักครูเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บๆนักเรียนก็ต้องมาหาเราแล้วกลางวันเนี่ยก็จะกินร่วมกับเด็กเราเนี่ยได้ดูได้ว่าวันนี้เด็กทานอะไรเราทานอะไรโภชนาการเป็นยังไงก็จะได้ช่วยการสะท้อนให้กับโรงเรียนให้กับผู้ปกครองได้ด้วยนะฮะแต่มื้อเย็นเนี่ยผมมักจะทำทานเองกับที่บ้านส่วนใหญ่เพราะว่าถึงเรายังไม่มีครอบครัวเนาะยังไม่มีลูกแต่ว่าเราก็มีคุณพ่อคุณแม่ท่านก็อายุมากแล้วส่วนใหญ่ก็จะควบคุมเรื่องของคุณภาพเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะทำเองแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันในช่วงมื้อเย็นเนี่ย
คุณภาพ ดีจัง สุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวจากกิจกรรมที่เราทำกันทุกวันเพราะฉะนั้นต้องถามบ้านนี้เลยบ้านนี้กิจกรรมเยอะมากแต่แอบอยากรู้ว่าแบบมีการแบ่งหน้าที่ในบ้านบ้างไหมแบบเด็กๆต้องทำงานบ้านบ้างไหมเพื่อ
มีนะก็
ช่วย ดูแลห้องน้ำดูแล
<laughs> แค่ว่าให้เขาอะรับผิดชอบของตัวเองก่อนลูกคนโตเงี้ยเริ่มโตเป็นสาวก็รับผิดชอบในการดูแลชุดชั้นในของตัวเองคืออะไรแค่นิดนิดหน่อยหน่อยค่อยๆไปตาม
ครับ
step ของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อยๆให้เขาหัดไปเรื่อยๆต้องถามดร.แพรบ้างไม่ใช่แค่เป็นพิธีกรอย่างเดียวแกเป็นนักวิชาการด้วยเพราะฉะนั้นการฝึกหรือสอนให้เด็กๆมีหน้าที่รับผิดชอบภายในบ้านนะครับมันฝึกทักษะอะไรบ้างนอกเหนือจากความรับผิดชอบครับ
ตามทฤษฎีเลี้ยงเด็กปฐมวัยอะค่ะควรจะต้องฝึกให้เขาทำงานบ้านตั้งแต่เล็กแล้วแหละแต่คำว่างานบ้านในที่นี้เราไม่ได้คาดหวังว่าถูบ้านต้องแบบถูสะอาดคือบางทีทำสะอาดไม่สะอาดไม่ใช่ประเด็นแต่ให้เป็นประเด็นว่าให้เขารู้ว่ามันมีงานนี้นะในบ้านให้เขาทำเองเป็นบ้างการทำงานบ้านเนี่ยมันได้หลายอย่างได้ทักษะในเรื่องของการกำกับตนเองถูบ้านอย่างเงี้ยมันก็คือต้องใช้ร่างกายเหมือนกันนะแบบมันต้องจับของจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ช่วยได้หลายอย่าง
ครับ ครับครับ mechanic ต่างๆร่างกาย ครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าลูกเราผ่านในจุดนี้ไปได้จะคิดว่าถ้าเกิดเขาไปอยู่ในสังคมอื่นเขาก็จะสามารถ
ปรับตัวได้ง่าย
ใช่ทำได้
แต่สิ่งหนึ่งนะคุณแจงถ้าเกิดว่าเรามอบหมายงานหรืออะไรให้เขา สักอย่างหนึ่งใช่ไหมเราห้ามทิ้งเขานะเราต้องดูว่าเขาทำยังไง
ว่าถูกหรือผิดใช่ไหมหรือว่าไง
เพราะว่าการที่เราดูอ่ะจะทำให้เรารู้ว่าลูกเราเนี่ยมีนิสัยยังไงมีกระบวนการคิดยังไง
จากการจัดทำ
จากการทำงาน
งานบ้านหรือทำงานที่โรงเรียนนี่แหละนะ
ใช่ เล็กๆน้อยๆนี่แหละครับ
เอาละครับกลับมากับ Chef's Table ในช่วงของ Main Course ครับนี่คือช่วงที่ 2 ของรายการ ซึ่งจะเข้มข้นมากขึ้นแต่ก่อนอื่นเลย พูดถึง Main Course นะครับก็ต้องมีอาหารมาเสิร์ฟครับอาหารจานหลักของเราวันนี้มาจากร้านชื่อดังเลยชื่อว่า Himmel Bangkok นะครับซึ่งแปลว่าก้อนเมฆในภาษาเยอรมัน แต่ว่าร้านนี้เขาเป็นอาหารสไตล์ fusion food ที่มีซีฟู้ดเป็นแกนนำแล้วก็จะมีความกลิ่นอายของภาคตะวันออก มีอะไรกันบ้าง เมนูเข้ามา นี่จานแรกนะน้ำพริกไข่ปู น้ำพริกไข่ปูเสร็จปุ๊บอันนี้ก็ต้องเป็นนี่แกงคั่วปูใบพลูหมี่ลวกแล้วดูปูเป็นก้อนๆเลยนะครับมีปลากระพงทอดน้ำปลาที่สำคัญครับร้านนี้เขาไม่เหมือนที่อื่นเห็นไหมฮะแป้งทอดกรอบๆข้างล่าง กินแกล้มปลากระพงแล้วก็ราดน้ำยำอีกรอบหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งเป็นหมูสามชั้นย่างกระวานนะครับเขาบอกว่ากระวานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของทางภาคตะวันออกเลยจันทบุรีระยองก็เอาจะมาอบมารมควันหมูจะหอมมากไปด้วยได้เลยนะแล้วคุยไปด้วยได้ไหมได้กินไปด้วย เบรกที่แล้วเราคุยกันไปเรื่องของไลฟ์สไตล์เนาะการใช้ชีวิตในครอบครัวจริงๆแล้วใน part ของทางคุณแจงเองเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอีกหนึ่งบทบาทคือเรื่องของการทำงานนอกบ้าน ดูแลแม้กระทั่งคิวคุณแจ๊สและจริงๆตอนนี้คือมี2บริษัท ที่ผลิตรายการเสิร์ฟ
ผลิตรายการเป็น YouTube กระแสดี
ครับ
ถ้างั้นเราเปิดเป็นบริษัทเลย เพราะว่าเริ่มมีสปอนเซอร์สินค้าเข้ามา
ครับ
ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งให้ครอบครัว คิวมันชนกันหมด เราก็เลยต้องกลับมา manage ใหม่
เข้าใจ
ทุกอย่างเพื่อให้แต่ละบริษัทอยู่ได้ ทีมงานของ YouTube อยู่ได้ทีมงานของวงดนตรีอยู่ได้
ครับ
แล้วก็รายการประจำของเราก็ต้องอยู่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย manage
ก็ต้องบริหารหลายอย่าง
ใช่ค่ะ ก็ค่อนข้างจะเวียนหัวนิดนึง
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
บ้านนี้ละนี่เห็นไหมบทบาทนอกบ้านก็เยอะนะฮะงั้นคงต้องถามอย่างทางด็อกเตอร์เองตอนนี้บทบาทก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ก็หลักๆก็ทำที่ Starfish เนี่ยค่ะ แต่ว่า Starfish เองก็ทำหลายอย่างนะคะเราทำโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนประเภทศึกษาสงเคราะห์ก็คือให้เด็กที่เขาต้องการรับการช่วยเหลือนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทำเป็นเหมือนเป็นStarfish Academy นี่ก็จะเป็นแบบสถาบันพัฒนาครู ก็ทำงานกับครูทำงานกับโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของ Online Learning Platform นะคะตัว Starfish Lab เนี่ยค่ะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น Education Media ก็อย่างรายการนี้ที่เราทำใช่
อ่า เดี๋ยวที่ผมไปช่วยสอนเด็กๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
จริงๆอันนี้ดีนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยให้พอเด็กวัยรุ่นถ้าเกิดสมมติว่าเขาได้ดู เขาไม่ได้มองว่าครูดุหรือครูเป็นสิ่งที่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยให้แบบความเข้าถึงง่าย
อืม
ใช่ใช่
สำหรับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
บ้านนี้บ้างนอกเหนือจากงานดูแลลูกนะในบ้านนอกบ้านคือทุกวันนี้พออันนี้เมียงสอนเองไหมฮะหรือว่าแค่ดูเรื่องของการบริหารอย่างเดียว
สอนบ้างเวลาครูขาดค่ะ
อืม
เราก็ควรอนุบาลเหมือนกันค่ะอ๋อเหรอคะ
ใช่
จริงๆสองคนนี้เนี่ยน่าจะแบบว่าแลกเบอร์กัน
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะสอนเด็กเล็กๆอะค่ะ
มันเหนื่อยแต่มันได้พลังนะคะ คือเขาใสเขาแบบไปอยู่กับเด็กเขาจะแบบมีพลังอีกแบบหนึ่งอย่าง
สำหรับเด็กอนุบาลค่ะ ต่อให้คุณครูเขาจะแต่งตัวมาไม่สวยยังไง วันนั้นคุณครูหน้าผมจะเป็นยังไงก็ตามคุณครูเขาสวยที่ น้องอนุบาลคุณครูก็คือนางฟ้า
ในความใสของเขาอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะแต่จริงๆผมมาเชิดชูเคารพครูอนุบาลมากเลยนะเป็นคุณครูที่เริ่มสอนจากเด็กที่ทำอะไรไม่เป็นเลยอ่ะ
ถูกค่ะ
เขียนก็ไม่เป็นเข้าห้องน้ำยังไม่รู้ว่า
ถูก
เข้ายังไงเลยจนเขาสามารถที่จะเขียนได้รู้ว่าต้องทำยังไง
อ่ะไหนๆปูมาเรื่องของการศึกษาละเอาไปเด็กโตบ้างบ้านนี้เด็กโตนะฮะน้องแตงไทยกับน้องแตงโม ทุกวันนี้คือน้องก็เริ่มโตแล้วนะครับ แล้วก็เรียนระดับแบบอินเตอร์ใช่ไหมครับเรียนอินเตอร์เรามีการวางแผนปูเส้นทางไว้ให้ลูกบ้างไหม
เอาจริงๆในความคิดแจงอะคือเราอะอยากให้เขาอะไปเรียนเมืองนอกถ้าการที่เขาไปเรียนสัก5 เดือน6 เดือนเป็น summer หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เขาฝึกการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเพราะสุดท้ายพอเขาโตขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันนี้เรายังจะอยู่หรือไม่อยู่อย่างน้อยเขาดูแลตัวเองได้แต่จังก็ถามเขานะไปไหมไปไหมไม่ไปฉันจะเรียนที่นี่แต่ก็เลยบอกว่าเรียนที่นี่เรียนได้แต่อย่างน้อยก็ต้องไป summer การเลี้ยงลูกวัยรุ่นอ่ะคือจังก็ไม่เคยเลี้ยงเราต้องทำความเข้าใจหลายอย่างมากเคยทั้งลองผิดลองถูกเราต้องทำแบบไหนลองมา3แบบสุดท้ายมาเป็นแบบนี้ก็คือปล่อยฟรีสไตล์ให้เขาลองรับผิดชอบตัวเอง
มันเหมาะกับบ้านเราแต่ละว่าแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันวิธีจะไม่เหมือนกันที่เหมาะนะครับแต่ทีนี้มันก็จะมีเขาเรียกว่าความชอบของเด็กแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันถ้าพูดถึงนอกเหนือจากการศึกษาแล้วเนี่ยมันจะมีทักษะอะไรบางอย่างที่เราแบบค้นพบในตัวลูกบางบ้านชอบเด็กบางคนชอบเรียนดนตรีกีฬาอะไรเงี้ยอย่างบ้านเนี้ยโหเก่งมากเลยน้องแตงโมเล่นสเก็ตไอซ์สเก็ตใช่ไหมฮะ
คือกว่าเขาจะเจอตัวเองก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าจางอะให้โจทย์เขาสองคนเลยว่าต้องมีกีฬาหนึ่ง
ครับ อืม
ดนตรีหนึ่ง
อ๋อเราบอกเขาเลยใช่ไหมว่านอกเหนือจากเรียนแล้ววิชาการเราต้องมีแบบอย่างอื่นด้วยกิจกรรม
ใช่ ขอแค่นี้แล้วที่เหลือลูกอยากจะไปทำลูกทำไปเลยเพราะว่าจังคิดว่าดนตรีเนี่ยมันช่วยด้านอารมณ์
นี่
แล้วก็สมาธิ
ครับ
ส่วนกีฬาเนี่ยให้ความแข็งแรงกับร่างกาย
นี่
เขาจะลองทำทุกอย่างก่อนตอนแรกก็จะไปกอล์ฟเขาก็บอกว่าเฮ้ยหม่ามี I อยากลองไอซ์สเก็ต
อืม
I ขอลองอ่ะได้งั้นลองเสร็จ I ชอบ
อืม
รองเท้าคู่เราเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยมาคุยกันก่อนเพราะมาคุยกันก่อนอ่ะแจ๊ดก็คุยรู้ไหมว่าเงิน10,000เนี่ยมันหายากตอนนั้นก็ซื้อรองเท้าคู่แรกนะเขาบอกว่ารู้ซื้อให้ได้แต่ต้องทำให้เต็มที่ซื้อคู่นั้นปุ๊บ
ก็ต้องให้คุ้มใช่ไหมให้คุ้มค่ารองเท้า อืม ครับ
คือเขาแบบจนเราอ่ะต้องไปขอร้องให้เขาอ่ะหยุดอยู่บ้านบ้าง
คือขยันมากใช่ไหมไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากให้ไปเที่ยวด้วยกันบ้างไงเพราะว่าแบบวันอาทิตย์เงี้ยแจ๊ดก็จะเลือกที่จะไม่รับงานบางอาทิตย์เพื่อที่จะอยู่กับเด็กๆแต่เขาจะไม่อยู่เลย
ครับ
<laughs> นึกภาพไหมคะ
ติด addict แล้วล่ะอย่างนี้เรียกว่าติดแล้วนะ
คือพอเขาแบบจริงจังกับอะไรสักอย่างแล้วเราก็ภูมิใจนะแล้วเราก็ยังมาคุยกับจ๊ะเลยว่าจังว่า โมเนี่ยมันหนักไปนะเพราะว่ากลัวว่าเขาจะไปซีเรียสกับเหรียญรางวัลถ้าวันหนึ่งเขาแพ้ขึ้นมาเขาจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยสรุปจ๊ะบอกปล่อยเขา
ไปที่สุดนั่นแปลว่าอ่ะไหนๆลูกจะทำอะไรแล้วก็คือบอกให้ลูกสุดเลยจนกว่าเขาจะเบื่อหรือพอ
ไปให้สุด ใช่
จริงอันหนึ่งดีมากๆที่ให้เด็กทำหลายกิจกรรม คือบางทีอ่ะคือคนเราจะไม่ค้นพบตัวเองหรอกถ้ายังไม่เคยทำถ้าลองคิดเป็นตัวเราอ่ะบางทีเราก็อยากจะลองหลายๆอย่าง ซึ่งไม่ได้หมายความว่าถ้าฉันลองทุกอย่างฉันจะแบบเป็น expert ในทุกอย่างนะ
ครับ
มันเหมือนเราลองแล้วให้เราได้รู้ แต่ว่าการที่เขาไม่ได้เล่นต่อหรือไม่ได้ไปต่อ มันก็ยังจะมีทักษะบางอย่างที่มันจะแบบ
ติดตัวเข้าไป
ที่มันจะเขาเรียกเป็น transferable skill คือเป็น skill ที่มันสามารถที่จะย้ายไปเป็นฐานอย่างอื่นให้เขาได้เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่ว่าโหต้องได้รางวัลต้องอะไร
ครับ
แต่คือมันเหมือนความสำเร็จคือให้เขาได้ลองทำ
ครับ
แล้วให้เขาลองถามเขาบ่อยๆว่าเขาเรียนรู้อะไร เขาได้อะไรเขามาได้ในที่นี้อาจจะไม่ได้แบบใหญ่โตเนาะ
ไม่ใช่รางวัลหรืออะไรที่มันชัดเจน
ได้ ใช่ ได้ทำจริงๆก็เป็นรางวัลนะ
โอเคชอบคำนี้จังเลยครับได้ทำจริงๆก็เป็นรางวัลและขอทำให้มันจริงจังและที่สุด
ใช่ เอออันนี้ดี ใช่ อืม
นะครับ
ซึ่งคือแนวคิดนี้เราก็เอามาใช้ในโรงเรียนด้วยเหมือนกัน ก็คือว่าอย่างที่พูดได้ก็เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนของเรียนด้วยนะครับ
ครับ
คือเรามีแนวคิดว่าโรงเรียนเนี่ยมันจะต้องเป็นที่ให้เด็กได้ explore ตนเอง มันต้องมีกิจกรรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตรให้เด็กได้ทำพอเขาทำเนี่ยเขาจะรู้ว่าเนี่ยคือ talent ของเขาอะคือจุดเด่นคือพรสวรรค์ที่เขาทำได้ หรืออันนี้ทำแล้วไม่ชอบเลยไม่อยากทำเราก็เอาแนวคิดนี้มาใช้ในโรงเรียนคือโรงเรียนมันควรมีกิจกรรมที่หลากหลาย
อันนี้ดีนะคะ
และให้เด็กได้ค้นหาตนเองว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรถนัดอะไรไม่ถนัดอะไร
ว่าชอบอะไร
จุดแข็งจุดอ่อนคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ไหนๆวันนี้เราก็ทานอาหารรสจัดเป็น main dish ใช่ไหมครับมันจะมีประเด็นที่แบบจัดๆนิดนึงโอเคไหมรสชาติโอเคไหมครับ
จัดยันปากดีค่ะอันเนี้ยหมูอันนี้อร่อยมากอร่อยมากเลยค่ะ
เผ็ดอยู่นะแอบเผ็ดผมว่าปกติไม่ทานเผ็ดแต่ว่าแกงนี่ใช่ไหมฮะแกงเนี่ยแกงปูเนี่ยอร่อยมาก
ใช่อร่อย แกงปูอร่อยจริง
ทานเลยครับทานเลยครับทำบ้านนี้กับประเด็นที่มันร้อนแรงนิดนึงอย่างล่าสุดนะครับแม่เจอ
ๆค่ะ
account ปลอมใช่ไหมเอาพูดถึงเรื่องโซเชียลกันบ้างโดนสร้าง
เจอบ่อย
account ปลอมมาโทษนะฮะด่าเราใน IG
ๆเยอะโดนเยอะมากค่ะ
ไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งใช่ไหม
ใช่โดนเยอะจนแบบเยอะจริงๆ
อย่างพ่อหรือพ่อเขาไปแสดงแน่นอนไปแสดงแล้วมันตอนกลางคืนด้วยไปร้องเพลงคอนเสิร์ตหรือเล่นตลกมันจะเจอแบบอาจจะเป็นคนเมาแล้วก็ไม่ให้เกียรติเอาพูดถึงในผลกระทบที่มีต่อความรู้สึกของเด็กกันละกันลูกเราพูดว่ายังไง
เด็กๆเขาจะไม่ค่อยพูดอะไรนะคะ นอกจากแบบเวลาที่เขาเห็นข่าวที่มันไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราได้แต่สอนว่ามารยาทนะลูก คือเราจะไม่ได้เอา
เดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะฮะมารยาทนะลูกไม่มารยาทนะลูกทำเสียงต่ำและหันทางผมด้วยเอ๊ะผมแอบรู้สึกเนี่ยตกลงเขาด่าอะไรผมด้วย
แบบไม่ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยกล้าถามนอกจากว่าเอ้ยเขาจะมาคุยมามีเขาทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าจำไว้นะเราต้องให้เกียรติคนการเข้าถึงง่ายของคำว่าตลกอะค่ะคนก็จะคิดว่าฉันเล่นได้ตลอดเวลา
อืมอืม ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ฉันเป็นคนง่ายๆนะแจ๊ดคือเข้าใจทุกคนหมดเลยแต่สุดท้ายแค่ว่าบางทีอะไรง่ายๆของเขาอะมันต้องรวมมากับคำว่ามารยาทนิดหนึ่งด้วย
ครับ อืมมีขอบเขตมีขอบเขต
มันจะต้องมีขอบเขตในการแบบคือสุดท้ายเวลามีข่าวลูกเราก็เป็นผู้หญิงเนาะ
ใช่
ถูกไหมเราก็แค่บอกว่าอันเนี้ยมันไม่ดีมันไม่น่ารักอย่าทำก็บอกลูกตลอดว่าทุกวันนี้เราอยู่ได้น่ะเพราะพ่อ สอนเขาตลอดว่าลูกไม่ต้องอายที่เพื่อนจะแบบเฮ้ยพ่ออยู่เป็นตลก
อืม
ตลกก็คืออาชีพลูกเราก็ได้แต่สอนลูกไปแบบนี้ก็ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องไปแคร์อะไรเลยเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อไปทำไม่ดี อันนี้ลูกควรอาย ถูกไหม
เดี๋ยวก่อนถ้าเล่ามาแบบนี้แสดงว่าในชีวิตจริงของน้องๆทั้งสองคนหรือแบบอีกสองคนของคุณแจ๊ดเองก็คืออาจจะเคยเพื่อนบูลลี่บ้างเอ้ยพ่อเป็นตลกนู่นนี่นั่น
ก็มีบ้างค่ะ ก็ มีบ้างแต่เราก็แค่เราก็ต้องบอกให้เขาเข้มแข็ง
ก็สร้างภูมิให้ลูกเนาะ
คือสุดท้ายเขาต้องไปเจอจริงๆอะตอนแรกเขาร้องไห้เราก็แค่มองว่าร้องไห้ทำไม
อืม
สุดท้ายเขาก็ค่อยๆเล่าทีละนิดทีละนิดเราก็บอกว่าเฮ้ยลูกต้องไม่แคร์อะไรเลยนะเพราะว่าเราจ่ายค่าเทอมเท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นลูกก็ไม่ต้อง
เราไม่ได้เรียนฟรีชอบประโยคนี้
ลู กไม่ต้อง
ดรแพรถึงขนาดตบมือ
ตบมือ
คือจะบอกว่าอย่างคุณแจ๊ดเนี่ยเขาเป็นไอดอลสำหรับเด็กอย่าง
หลายๆคน
เป็นศิลปินคนหนึ่งเลยนะ
ใช่ ถูกต้องเพราะว่า
ใช
อืมแขนง
่
อย่างเด็กที่โรงเรียนอย่างเงี้ยโตขึ้นเขาก็อยากเป็นแบบเนี้ยเขาอยากมีอาชีพแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเนี่ยคือไอดอลของเขา
หนึ่ง อืม อืม
จริงๆแล้วเรามองว่าเรา ควบคุมคนอื่นไม่ได้เนาะควบคุมความคิดเขาไม่ได้
ความคิดความรู้สึกคำ
ไม่
ควบคุม
พูด
ได้ไม่ได
ปากคนอื่นไม่ได้แต่เราควบคุมใจเราได้
้ ใช
ถ้าเรารู้ว่าแบบ
่
อืม
เราทำอะไรอยู่เราคืออะไรเรามีอะไรมันก็คือ self esteem อะของคนอะว่าแบบฉันมั่นใจที่ในตัวที่ฉันเป็นเพราะฉะนั้นใครจะพูดอะไรอันนี้จริงๆก็เป็น
อ่า ครับ
skill ที่สำคัญเนาะคือไม่ฟัง
ฮะ
ไม่ใช่ว่าไม่ฟังใครนะแต่ว่าเลือกที่จะไม่เสพอะไรแบบนี้
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แจงอาจจะเป็นคนที่พูดนู่นนี่นั่นอะไรไม่เป็นแค่ต้องพูดว่าลูกต้องอยู่กับความเป็นจริงค่ะลูก
อ๋อคุณแจงอ่ะอ่า อ่า อ่า
ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงถ้าเกิดลูกอยู่ในโลกของความเป็นจริงลูกจะรู้เลยว่าที่เขาเขียนกันทุกอย่างแล้วหม่ามีเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วพ่อเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อืม
เนี่ยเราเป็นคำถามเราไม่ได้เป็นไงลูกตลกคืออาชีพ
โอ้เป็นไงบ้างครับอิ่มไหมครับมื้อนี้ใช้ได้รสชาติจัดถูกใจไหมครับจัดถูกใจทั้งสองท่านทานได้เนาะร้านนี้อร่อยฮิมเมลนะครับฮิมเมลแบงคอกแต่อยากบอกว่าจริงๆแล้วช่วงสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่มีชื่อว่า dessert หรือว่าของหวานก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวบอกแล้วว่าหัวข้อของเราในวันนี้คุณพ่อคุณแม่ทำงานเก่งเลี้ยงลูกเป็นเลิศเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ทั้งสองแบบเนี้ยบทบาทของเราเนี่ยมันไปด้วยกันได้ก็แน่นอนก็ต้องมีการสร้างความสัมพันธ์หรือการเขาเรียกบอกรักกันบ้างอะไรบ้างแต่เนี้ยคนเนี้ยเขาเป็นตัวแทนของบ้านที่ไม่ค่อยบอกรักกันตรงๆแต่จะชอบไปทำกิจกรรมเอาเรื่องกิจกรรมก่อน ล่าสุดเห็นแบบอยู่ๆพ่อแจ๊ดก็ชวนไปทำบุญแล้วเอาเงินไปบริจาคมูลนิธิรามาตอนช่วงโควิด
ในครอบครัวเราอะทำบุญ อยู่แล้ว
เป็นประจำ
แล้วช่วงโควิดเนี่ยจังก็เห็นว่าหลายๆโรงพยาบาลค่อนข้างแน่น
ครับ
ขาดอุปกรณ์ค่อนข้างจะหลายอย่าง อะไรที่เราเนี่ยได้รับมาจากสังคมก็คือได้มีงานมีเงิน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าอะไรนิดๆหน่อยๆที่เราพอที่จะช่วยเหลือสังคมได้เราก็ช่วย
ครับ
เพราะว่าเราก็รับมาจากสังคมเยอะเหมือนกัน
ครับ
การที่เราทำให้ลูกเราเห็นนั่นคือว่า คือเราไม่ได้บอกว่าเธอต้องทำบุญนะไม่ใช่
อืม
ถ้าวันนี้ลูกอยากทำลูกทำทำอะไรทำแล้วเขาได้อะไร
ครับ
เขาก็จะถาม ยูแล้วเราต้องให้เขาอย่างนี้เหรอ ถ้าอย่างน้อยเนี่ยอย่างเขาได้เงินเราเนี่ยเขาได้ไปซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นเพื่อจะช่วยเหลือคน
ครับ
ถ้าเราคิดให้สบายใจเราก็จะสบายใจนะลูก อันนี้ก็คือเราก็จะบอกเล่ากับลูกไป
ครับต้องมีเขาเรียกที่มาที่ไปของการที่เราจะชวนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งบอกเหตุผลแล้วก็ผ่ลลัพธ์ด้วยทีนี้ต้องอาจจะต้องถามบรรดานักวิชาการทั้ง3ท่านเลย
ใช
<laughs> การที่เราจะชวนเด็กๆในบ้านเราลูกหลานเนี่ยไปทำกิจกรรมมันควรเป็นกิจกรรมที่มันเขาชอบหรือมันมีประโยชน์ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือมันจะควรแบ่งสัดส่วนกันยังไงครับเอาแบบชอบหรือแบบต้องชอบด้วยแล้วมีประโยชน์ด้วยมันจำเป็นไหม
มันน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของครอบครัวมากกว่าว่าแบบครอบครัวเราอยู่ยังไงเชื่อยังไงวิธีการสอนที่ดีที่สุดก็คือทำให้ดูหรืออย่างบ้านแพรเนี่ยเป็นคริสต์เราก็จะไปโบสถ์
อืม อ
ก่อนนอนืเราก็จะมาอธิษฐานด้วยกันเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วแต่บางทีเราก็ต้องอธิบายเหมือนกันนะว่าทำไปทำไมคือเด็กเดี๋ยวนี้เราต้องให้เขาถามนะให้เขามี
ม อืม ทำเพื่ออะไร
question ว่าเอ๊ะทำไมต้องทำทำไปเพื่ออะไรแล้วเขาได้อะไรคือถามต่อแล้วเราสามารถที่จะคุยแบบ reasoning ได้ทีนี้มันก็เกิดเป็นกิจกรรมขึ้นมาเองแหละว่าแบบกิจกรรมเนี่ยมันสามารถที่จะทำด้วยกันได้โดยที่บางทีมันไม่ต้องจัดเป็นแบบเครียดเกินไปเนาะว่าแบบต้องเป็นสัดส่วนยังไงมันคือไลฟ์สไตล์ของครอบครัวเราหรือถ้ามันมีกิจกรรมบางอย่างที่บางทีตอนเด็กๆเราอาจจะทำมาตลอดแต่วันนึงลูกมาถามว่าทำไปทำไมแล้วเราตอบไม่ได้ว่าทำทำไมอะ
ครับ
เราควรจะเลิกทำเนาะเราควรที่จะแบบ มัน
ขนาดเรายังตอบไม่ได้ว่ามีประโยชน์อะไร
ใช่ใช่หรือว่าเราไปทำอย่างอื่นดีไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าจริงๆก็เป็นกิจกรรมง่ายๆที่แบบทำทุกคนทำแล้ว
ทำเพื่อแก้เบื่อ อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
happy ทุกคนทำแล้วแบบไม่ต้องรู้สึกว่าแบบโดนบังคับ
อ่า อ่า
เกินไปแต่ว่าการที่เขารู้สึกว่าไม่โดนบังคับเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วเขารู้ความหมายของมันว่าทำทำไม
ครับ ทำอยู่บนพื้นฐานของความสุขของทุกคนในครอบครัวด้วยไม่ใช่ของแค่ของพ่อของแม่บ้านนี้ทำอะไรกันบ้างฮะที่ทำร่วมกันกับคุณลูก
ของบ้านที่บ้านนะคะด้วยความที่เป็นลูกผู้ชายเนอะเราก็จะค่อนข้างให้อิสระเขาในเรื่องของการทำกิจกรรม
ครับ ครับ
อย่างตอนเนี้ยลูกชายกำลังคลั่งไคล้บาสเกตบอล
อ๋อ
ฉะนั้นเขาก็
แม่แม่ก็เลยไปเล่นบาสด้วย <laughs> หรือไงฮะหรือเชียร์ข้างสนามหรือยังไงฮะ
แม่จะไปคอยรับลูกบาสค่ะ
เอ้ยจริงนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาเวลาซ้อมอยู่ที่บ้านเขาจะบอกว่าแม่มายืนเป็นเสาให้หน่อย
อ่า อ่า
เพื่อที่เขาจะซ้อมเดาะลูกบาสแล้วอ้อม
ฮะ อ๋อ
อ้อมตัวทำท่านู้นทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้หรอก
อ่าเขาก็จะซ้อมเทคนิคของเขาในการ
นี่ผ
ใช่
เลี้ยงบาส
อโรงเรียนนะ ผอโรงเรียนไปยืนรับ
ใช่
ไปยืนเป็นเสาแล้ว
ลูก
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็คอยแบบว่าเวลาเขาชูตลูกอะไรเงี้ยแม่คอยยืนแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นโกคอยรอรับอีกฝั่งนึง
อ่า อ่าคอยรับให้หน่อย
ใช่อย่างนี้
ถือตะกร้าอะไรก็ว่ากันไป
นี่คือกิจกรรมที่อ่ะหนูอยากทำแต่จะเป็นกิจกรรมที่คิดว่าที่ครอบครัวเราต้องทำเลยก็คือการทานข้าวด้วยกัน
ก็ดีนะฮะ อ่า อ่าทำไปคุยไป
เพราะว่าด้วยความที่ลูกก็เรียนตัวแม่ก็ทำงานที่บ้านนะคะจะมีกฎคือ3 ทุ่มจะต้องนอน
อืม
ฉะนั้นเวลาที่เราจะเจอกัน
นอนไวมากเลยครับ3 ทุ่มผมยังไม่อาบน้ำเลยครับเนี่ย
ตื่นตี 4:30 ค่ะ
อ๋อ ต้องไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ต้องตื่นตี 4:30เพื่อไปโรงเรียนเพราะว่าลูกจะเรียนอีกที่หนึ่งแม่ทำงานอีกที่หนึ่งเราจะต้องแยกย้ายกันถูกไหมคะฉะนั้นเราจะมีเวลาช่วงที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะก็คือ5
เข้าใจ
โมงเย็นจนกระทั่งถึง3 ทุ่มฉะนั้น5 โมงเย็นเนี่ยกว่าเขาจะเล่นบาสกลับเข้ามาในบ้านก็จะได้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้มานั่งคุยกัน
ครับ
หนูเรียนเป็นยังไง
อ่า
มีเพื่อนเป็นยังไงตอนนี้ซ้อมบาสถึงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าทานผลไม้ได้
แล้วเขาก็อย่างที่คุณแจบอกว่าลูกชอบกีฬาทางนี้ค่ะเวลาเราได้ฟังเขาเล่าความสำเร็จเล็กๆที่เขาพูดเนี่ยว่าแม่วันนี้ผมแข่งแล้วผมชนะอีกฝั่งหนึ่งด้วย เขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยภูมิใจมากแล้วจะโหยลูกเก่งจังเลยลูกเยี่ยมมากอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะบอกแม่วันนี้ผมทำท่ามันจะมีท่าของบาสเกตบอลอะไรอย่างเงี้ย
ฮะเป็นชื่อของเขา
ผมทำท่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหลูกเก่งมากเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถทำกันได้ในบ้าน
อืม ครับ แล้วเหมือนมีส่วนร่วมร่วมกัน
ถูกต้องแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสำคัญนะถ้าสำหรับตัวนิ่มอ่ะนิ่มมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะได้นั่งทานข้าวกันแบบเนี้ย
ครับ อืม
อีกเท่าไหร่ถ้าวันหนึ่งเขาโตขึ้นนะคะเขาก็จะต้องมีครอบครัวของเขา
ครับ
ถูกไหมคะเวลาของเขากับเราก็จะค่อยๆหายไปอะไรอย่างเงี้ย
พอพูดไปแล้วมันน้ำตาเหมือนจะปริ่มปริมเหมือนจะปริ่มปริมไปแล้วว่าเออคุณแจงก็เริ่มมาแล้วมันเริ่มสะท้อนตัวเองสะท้อนตัวเองไหม
อ๋อค่ะแม่
แต่ผมสนับสนุนนะการมีกิจกรรมร่วมกันเนี่ยระหว่างครอบครัวหรือแม้กระทั่งคุณครูกับนักเรียนเองก็ตามอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเด็กนักเรียนก็เหมือนลูกเราอะเพราะฉะนั้นการที่มีกิจกรรมอะเหมือนกับเขาเห็นบทบาทเราอีกแบบหนึ่งนอกห้องเรียนมันจะเพิ่มความสัมพันธ์นะระหว่างครูกับศิษย์หรือแม้กระทั่งแม่กับลูกพ่อกับลูกเองก็ตามเนี่ยการที่ได้ทำอะไรที่มันแตกต่างทำกิจกรรมที่แตกต่างจากที่เคยทำเนี่ยเขาจะรู้จักกันมากขึ้นแล้วไอ้
เออ ครับ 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 ครับ
bonding เนี่ยมันก็จะยิ่งแข็งใช่ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะโตไปตามวัยแค่ไหนก็ตามอ่ะแต่ว่าไอ้
บอนดิ้งนะความสายสัมพันธ์
bonding ตัวนี้มันก็ยังอยู่ผมเชื่อว่ามันยังอยู่แน่นอนนะครับ
ครับ แต่ทีนี้มันเป็นสิ่งที่คนมักไม่ค่อยทำในช่วงนี้เพราะว่าด้วยความที่เรามีโซเชียลมีเดียมันทำให้เราดูเหมือนใกล้ขึ้นแต่จริงๆแล้วมันผลักความรู้สึกออกไปไกลเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึกที่มันควรจะต้องพูดออกจากปากเปล่าเช่นขอบคุณทำอะไรผิดต้องขอโทษอย่างคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างล่าสุดอย่างเคสของคุณบ้านแจงแจ๊สเนี่ย คุณพ่อที่เขาเปิดตัวคุณลูก4คนนะฮะก่อนหน้านี้เขาก็คิดหนักเหมือนกันว่าจะเปิดตัวยังไงดีให้มันดูละมุนละม่อมใช่ไหมพอเปิดตัวปุ๊บลูกๆก็ดีใจใช่ไหม
ดีใจเด็กๆดีใจเพราะว่าเหมือนเขา ได้มีตัวตน
ยอมรับทั้งสองบ้านแล้วก็เป็นบ้านเดียวกัน
ได้ ใช่เราก็ต้องห่วงความรู้สึกของเด็กๆก่อน
ครับ
ข้อแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเปิดตัวไปคือไม่มีใครเดินมาแบบกอดไม่มีแต่ทุกคนจะมีรูปพ่อรูปแม่อยู่ในมือถือแล้วก็ลงแบบ
แล้วเขามีแบบเป็นลง IG ว่าอะไรอย่างงี้ไหมลงกัน4-6 คนที่บ้าน
ลงใช่ ลงในสเปซของเขาว่าเขาจะเขียนอะไรของเขานู่นนี่นั่น
ขอบคุณยินดี สรุปก็คือแสดงความรู้สึกผ่านตัวหนังสือหรือไม่ก็ในโซเชียลไม่มีมาแบบ contact โดยตรงแบบสัมผัสโดยตรง
พ่อก็เป็นแม่ก็เป็น
แต่ปกติก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วปกติไม่แบบ
ลูกๆก็เป็น ไม่ได้แบบไม่ได้ in love แต่เขารู้ว่าเรารักเขามาก
ไม่หวานอ่ะที่เรียกว่าไม่หวานกันที่บ้าน
โดยที่ไม่ต้องบอกอะไร
งั้นต้องถามดร.แพรครับเรื่องของการแสดงความรู้สึกนะครับที่ออกมาตรงๆทั้ง expression ทางการแสดงออกทางร่างกายกับพูดตรงๆนะครับเปรียบเทียบกับทางโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ยทุกวันนี้ที่มันเป็นปัญหายังไงดีครับเราแบ่งสัดส่วนกันยังไงดี
คือ มันแล้วแต่บ้าน คือบางบ้านเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนแต่ก็อยากแนะนำให้เริ่มทำ
หมายถึงว่าพูดกันตรงๆเนาะพูดกันตรงๆ
ใช่ใช่ใช่อย่างโอเคถ้าเราในฐานะเราเป็นลูกเงี้ยบางทีตอนเราโตมาในรุ่นพ่อแม่เราอ่ะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะกอดหอมกันตลอดเวลา พอโตมาแล้วเรามองกลับไปเรารู้สึกว่าจริงๆมันทำได้มากกว่านี้ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะเห็นบางทีรุ่นโตๆแล้วแบบพ่อแม่แก่ๆเริ่มเข้าไปกอดเริ่มเข้าไปหอม
แต่กลายเป็นว่าพ่อแม่จะไม่ชินนะตอนเด็กๆอะลูกไม่ชินเพราะพ่อแม่ไม่ทำแต่พอตอนโตลูกกลับจะทำแต่พ่อแม่ไม่ชิน
อะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่ ใช่ ใช่รู้สึกว่าถ้าเราอยากทำเราก็ทำอ่ะอย่างลูกเราก็ทำ
ให้เคยชินตั้งแต่เด็ก
ใช่ให้มันเห็นว่ามันเป็นปกติในบ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยวันนี้พ่อกับแม่กอดกันมันต้องมีอะไรแบบมันต้องมีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยคือมันเป็นธรรมชาติ
ๆครับครับ ทำให้มันเกิดเป็นภาพที่เคยชินไม่งั้นมันจะกลายเป็นของแปลกภายในบ้านแต่บ้านนี้อยู่ๆจะให้มาบอกรักหรือกอดหอมกันมันก็จะประหลาดไป
ใช่ใช่ เออก็
ไม่แต่แจงกับแจ๊ก็กอดกันต่อหน้าลูกตลอด
แล้วใช่ไหมทุกวันนี้ มีบ้าง ใช่ไหมอ๋อตลอด
ตลอดเด็กๆเด็กๆเขาจะเห็นอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคุณแจงคุณแจ๊ดเองก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับโอเค
ใช่แตงไทยเขาจะเข้ามาตรงกลางเลยว่าออกแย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 กอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อเขารู้ตัวเขาจะแบบ
ใช่เขาจะไม่ให้เขานอนก็คือเขาจะต้องนอนขั้นกลางคือเขาจะต้องเป็นที่หนึ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคนั่นแปลว่าเรื่องของการแสดงออกนะครับถึงความรู้สึก
อันนี้ก็ สำคัญนะจังว่า
สำคัญแต่อาจจะแบบว่าไม่ต้องถี่ขนาดถึงว่า มันมากจนเกินไปจนบางฝ่ายอึดอัดเนาะมันก็ต้องมีระยะห่าง
ก็ต้องหาจุดพอดีว่าแบบบ้าน
เล็กๆน้อยๆค่ะถ้าส่วนตัวนิ่มๆคือว่าการกอดอะค่ะมันเป็นภาษากายที่ดีที่สุดถูกไหมคะการกอดเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะช่วยเยียวยาอะไรในหลายๆอย่าง
เหนื่อยจังเลยกลับไปบ้านอยากจะแบบกอดลูกสักคนนึง
ขอกำลังใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้กอดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกดีขึ้นหรือว่าเวลาที่ลูกเครียด แล้วลูกมาพิงไหล่เราแค่เนี้ยเรารู้แล้วว่าลูกอ่ะเขาต้องการอะไรจากเราแล้วเราก็จะไปกอด
รองเท้าบาสใหม่สักคู่หนึ่ง <laughs> อะไรอย่างงี้ไหมฮะถามสไตล์หนุ่มๆบ้างอย่างพวกเราเนี่ยการแสดงออกเรื่องของความรู้สึกเนาะโดยเฉพาะความรักกับคนในครอบครัวมันยิ่งยากกว่าผู้หญิงอ่ะใช่ไหมครับทางด้านของครูเชิดเองเป็นไงบ้างครับที่บ้าน
ของผมนี่แทบไม่เคยบอกรักแม่เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริงๆเลยตั้งแต่เด็กปี2ปีหลังเนี่ยแม่เริ่มป่วยค่อนข้างหนักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็โทรไปวันหนึ่งเราพูดรักเขาผ่านโทรศัพท์เนี่ยเขาร้องไห้เลย ทำให้เราสะท้อนว่าทำไมเราไม่พูดคำนี้ทั้งๆที่เรารู้สึกอยู่ข้างในใช่ทำไมเราถึงไม่แสดงออกไปเราแสดงออกเฉพาะการกระทำผมก็เชื่อว่าแม่รู้แหละคนในครอบครัวเรารู้แหละแต่ว่าถ้าเราพูดไปเนี่ยมันก็จะทำให้มันบวกเข้าไปอีกอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เลยพูดมากขึ้น
ที่ดรแพรพูดเมื่อกี้เนี่ยเลย ใช่ แปลว่าทั้งการกระทำและคำพูดสำคัญจริงๆมันน่าจะพอๆกันเนาะในเฉพาะในเรื่องของความรู้สึก
แต่ว่าเด็กวัยรุ่นน่าจะเขินมากกว่า
ครับ
ของนิ่มเนี่ยคือนิ่มก็จะพูดอย่างเงี้ยกับลูกตั้งแต่เล็กจนรู้สึกว่าคำว่ารักนะ
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่คำที่มันน่าเขิน
กับเด็กนักเรียนเนี่ยผมก็เริ่มปรับพฤติกรรมไงนะตอนนี้ก็คือว่านอกจากพูดแล้วเนี่ยการเอามือไปสัมผัสบ่าเขาสัมผัสบ่าเขาอย่างเงี้ยเป็นอะไรเล่าซิแค่สัมผัสอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นการสัมผัสบางอย่างเนี่ยมันก็สื่อสารอะไรได้เพราะฉะนั้นพูดด้วยกระทำด้วยผมว่ามันก็ได้ประโยชน์
ไม่ใจ ให้กำลังใจ ให้มัน balance กันเนาะ
ใช่
ค่ะวันนี้ก็ทานข้าวแล้วก็คุยกันเยอะแยะแล้วนะคะขอ
ครับ
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง
อ๋อใช่แน่นอน
ค่ะ
พลาดไม่ได้เลยคุณแพรจะเป็นคนเซลฟี่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับอันดับแรกเลยคนนี้ตัวแม่เลยนะครับตอนนี้คุณแจงนะครับคุณแม่ลูกสองของเรานะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณดรเหมือนกันนะคะขอบคุณคุณครูด้วยขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะได้เรียนรู้ความรู้สึกของทั้งครูทั้ง
เนาะ
ว่าเราจะไปปรับใช้ในชีวิตแล้วก็ลูกวัยรุ่นของเรา
ไม่ใช่เฉพาะมาแชร์แต่ได้รับไปด้วยในวันนี้นี่แน่นอนที่สุดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผอ.นิ่มนะครับคุณครูเชิดศักดิ์ครับ
รับไปด้วยค่ะรับไปด้วย
แล้วก็แน่นอนนะครับครั้งต่อไปนะครับสำหรับรายการ Chef Table นะครับ Eat and Educate ของเรานะครับจะมีแขกรับเชิญพิเศษพิเศษแบบนี้จะมานั่งพูดคุยแชร์ประสบการณ์นะครับไม่ใช่เฉพาะในมิติของการมีครอบครัวเท่านั้นแต่ว่าการใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ในโลกยุคดิจิทัลแบบนี้อยู่ยากแต่เราต้องอยู่ให้ได้และอยู่ให้ดีด้วยเพราะฉะนั้นเทปหน้าจะเป็นใครติดตามกันได้ใหม่นะครับทาง Starfish Lab Channel ของเรานะครับวันนี้เราลาไปก่อนเนาะไปส่งคุณแจงขึ้นรถก่อนแล้วกันได้ข่าวว่ามีงานต่อนะครับโอเคงั้นเราลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับสวัสดีขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ